สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNSC Podcast ค่ะ วันนี้คุณอยู่กับจิรภาบุญภาสุข นักวิเคราะห์อาวุโสฝ่ายวิชาการค่ะ สำหรับหัวข้อ Digital Economy ในวันนี้นะคะ จะขออนุญาตนำเสนอในส่วนของข้อเสนอแนะมาตรฐานว่าด้วยการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ในการประชุมค่ะ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA นะคะ ได้มีการออกประกาศข้อเสนอแนะมาตรฐานว่าด้วยการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ในการประชุม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Electronic Voting in Meeting ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นกระบวนการส่วนหนึ่งในการประชุมค่ะ และเพื่อให้ผู้มีหน้าที่ในการจัดการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ในการประชุม สามารถดำเนินการใช้ระบบการลงคะแนนได้อย่างเหมาะสมและมีความมั่นคงปลอดภัยค่ะ โดยข้อเสนอแนะฉบับดังกล่าวนี้นะคะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการประชุมที่มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนมาก ซึ่งอาจเป็นการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือการประชุมแบบพบเห็นต่อหน้าก็ได้ค่ะ ทั้งนี้การลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อาจเป็นการลงคะแนนโดยเปิดเผย หรือสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการลงคะแนนโดยลับค่ะ สำหรับสาระสำคัญของข้อเสนอแนะในวันนี้นะคะ จะขอกล่าว2ส่วนด้วยกันก็คือ 1 หลักการการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการประชุม แล้วก็ หลักข้อที่2นะคะ จะเป็นส่วนของแนวทางปฏิบัติการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ในการประชุมค่ะ สำหรับหัวข้อที่1นะคะ หลักการการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการประชุมเนี่ยประกอบด้วย4หัวข้อหลักด้วยกันนะคะ ในหัวข้อที่1คือหลักการการลงคะแนนอย่างเท่าเทียมนะคะ ซึ่งหมายความว่าคะแนนเสียงไม่ว่าจะผ่านสื่อใดก็ตามเนี่ยจะต้องมีการลงคะแนนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ หลักการที่2ของการลงคะแนนนะคะ คือการลงคะแนนอย่างอิสระ ซึ่งการลงคะแนนอย่างอิสระหมายความว่าการลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ควรให้ผู้ลงคะแนนรับทราบข้อมูลที่จำเป็นอย่างถูกต้อง และให้ผู้ลงคะแนนสามารถแสดงเจตนารมณ์ในการลงคะแนนได้อย่างอิสระค่ะ สำหรับหลักการที่3นะคะ ประกอบด้วยความเป็นส่วนตัวของการลงคะแนน หมายความว่าความเป็นส่วนตัวของการลงคะแนนเนี่ยจะสามารถทราบจำนวน ของผู้ลงคะแนนและผลรวมของคะแนนได้ โดยที่ไม่ต้องระบุตัวตนของผู้ลงคะแนนค่ะ ในหัวของหัวข้อที่4นะคะ หลักการที่4เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ความมั่นคงความปลอดภัยของระบบการลงคะแนนค่ะ สำหรับความมั่นคงปลอดภัยของระบบการลงคะแนนนะคะ หมายความว่าการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ควรมีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางสารสนเทศนะคะ โดยคำนึงถึงหลักการพื้นฐานของการรักษาความลับ และการรักษาความครบถ้วน และการรักษาสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลาค่ะ ค่ะสำหรับจากหลักการการลงคะแนนที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ จะขออนุญาตมาต่อที่แนวทางปฏิบัติในการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ในการประชุมค่ะ แนวทางปฏิบัติในการลงคะแนนนะคะ จะประกอบด้วย 5 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 1 คือ การออกแบบการลงคะแนนนะคะ การออกแบบการลงคะแนนระบบการลงคะแนนเนี่ยควรออกแบบให้เข้าใจและก็ใช้งานได้โดยง่ายนะคะ โดยผู้ลงคะแนนทุกคน และจะต้องมีช่องทางในการติดต่อสำหรับผู้ลงคะแนนเมื่อเกิดข้อผิดพลาดค่ะ ในส่วนของหัวข้อที่ 2 ของการปฏิบัตินะคะ คือการบริหารจัดการระบบการลงคะแนนค่ะ ซึ่งผู้จัดการลงคะแนนควรบริหารจัดการระบบการลงคะแนน แล้วก็ข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องกับการลงคะแนนนะคะ ให้มีคุณสมบัติด้านความมั่นคงปลอดภัยทางสารสนเทศ ซึ่งประกอบไปด้วยการรักษาความลับของผู้ลงคะแนนนะคะ แล้วก็การลงคะแนนจะต้องมีความครบถ้วน แล้วก็ เทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยจะต้องมีสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนในหัวข้อที่ 3 นะคะ เป็นเรื่องของการเตรียมการลงคะแนนค่ะ ในการเตรียมการลงคะแนนเนี่ยผู้จัดการเป็นคนแจ้งกฎและก็กติกาในการลงคะแนนให้ผู้ลงคะแนนทราบนะคะ ซึ่งผู้จัดการลงคะแนนสามารถกำหนดช่องทางในการลงคะแนนหลักได้ โดยผู้จัดการลงคะแนนควรจัดให้มีการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานอย่างเหมาะสม ว่าเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนหรือไม่นะคะ ก่อนจะอนุญาตให้สิทธิ์ในการเข้าใช้งานในระบบการลงคะแนนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็อาจพิจารณาความเสี่ยงของการยืนยันตัวตน และก็อ้างอิงข้อกำหนดตามระดับความน่าเชื่อถือของสิ่งที่ใช้ยืนยันตัวตนก่อนการลงคะแนนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากระบบการลงคะแนนเนี่ยเป็นระบบเดียวกันกับระบบการควบคุมการประชุมแล้วนะคะ และมีการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานเพื่อเข้าร่วมประชุมไว้แล้ว ตั้งแต่เริ่มประชุมนะคะ อาจไม่จำเป็นต้องมีการยืนยันตัวตนถึง 2 ครั้ง ซึ่งผู้ใช้งาน สามารถลงคะแนนได้โดย ยืนยันตัวตนเพียง 1 ครั้งในตอนแรกที่เข้าร่วมประชุมค่ะ ในส่วนของหัวข้อที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของการลงคะแนนค่ะ การลงคะแนนระบบการลงคะแนนไม่ควรเป็นการลงคะแนนทันทีทันใดนะคะ คือหมายความว่า จะต้องมีการยืนยันตัวตนก่อนทุกครั้งในการลงคะแนนนะคะ แล้วก็ควรมีการช่องทางเนี่ยให้ผู้ลงคะแนนแก้ไขข้อผิดพลาดในการลงคะแนนได้ก่อนยืนยันการลงคะแนนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระบบการลงคะแนนไม่ควรเปิดเผยจำนวนคะแนนเสียงต่อสาธารณะก่อนที่จะมีการสิ้นสุดการลงคะแนนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ระบบการลงคะแนนเนี่ยควรแจ้งให้ผู้ลงคะแนนทราบเมื่อการลงคะแนนสำเร็จลงแล้วนะคะ และเมื่อสิ้นสุดขั้นตอนการลงคะแนนทั้งหมดค่ะ ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ 5 ก็คือการจัดการคะแนนเสียง และก็การนับคะแนนเสียงค่ะ การจัดการคะแนนเสียงและการนับคะแนนเสียงนะคะ มีสาระสำคัญคือ หากเป็นการลงคะแนนลับ การนับคะแนนให้ใช้วิธีการที่สามารถทราบจำนวนของผู้ลงคะแนน แล้วก็ผลการลงคะแนนโดยไม่สามารถระบุตัวของผู้ลงคะแนนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระบบการลงคะแนนเนี่ยควร แสดงหลักฐานหรือบันทึกเหตุการณ์ที่ชัดเจนว่าผลการลงคะแนนมีการคำนวณอย่างถูกต้องและมาจากคะแนนเสียงของบุคคลที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนในวาระนั้นๆนะคะ โดยหลักฐานหรือบันทึกเหตุการณ์ดังกล่าวสามารถตรวจสอบได้ด้วยวิธีการที่เป็นอิสระ จากระบบการลงคะแนนค่ะ ค่ะสำหรับ ข้อเสนอแนะฉบับดังกล่าวนี้นะคะทางสรทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกสรทนะคะ ในส่วนของการนำไปเป็นข้อเสนอแนะ แนวทางปฏิบัติในการลงคะแนน ทางอิเล็กทรอนิกส์ในการประชุมนะคะ โดยเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นแนวทางในการประชุมในอนาคตของท่านนะคะ โดยหากท่านสมาชิกสนใจสามารถดาวน์โหลดเนื้อหาฉบับเต็มได้ที่สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA หรือสามารถติดต่อมาได้ที่ tnsc@tnsc.com หรือโทร 02-679-7555 ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ